สาวน้อยคุณ ข้างหลังคุณ เจ้านาย เจ้านายเจ้านายไม่ดีแล้ว มีอะไรไม่ดีเหรอ คุณเยียวเยเวียน เยเวียนเยเวียน เยเวียนเยเวียนเป็นอะไร คุณเยียวเยเวียนอยู่ที่ทะเลสาบเหชู ถูกราชาปลากิน ถูกกินไปแล้ว อะไรนะ ในทะเลสาบนั้นมีปลาตัวใหญ่พิเศษ ยาวหลายเมตร ฉัน ทำไมคุณถึงพาเธอไปทะเลสาบเหชู คุณไม่รู้หรือว่าที่นั่นมีราชาปลาทองเท้า เฮ้ วันนี้ในที่สุดก็มีปลาตัวใหญ่ ในที่สุดก็จับปลาตัวใหญ่ได้ วันนี้ในที่สุดก็สามารถให้ภรรยาฉันได้กิน เจ้าหมิงคนนี้ช่างทำบาปจริงๆ ทุกคนรู้ว่าราชาปลาทองเทาเป็นผู้ปกป้องทะเลสาบเหชู ยังกล้าไปตกปลาอีก เมื่อสองปีก่อนมีเด็กหญิงคนหนึ่ง ไปทำให้ราชาปลาทองเทาโกรธโกรธ ถูกกินไปแล้ว ไม่เหลือแม้แต่กระดูก เคารพราชาปลาโชคลาภจะมา หลอกลวงราชาปลาจะนำภัยพิบัติ สมควรแล้วที่บ้านเจ้าหมิงโชคร้าย ดังนั้นภรรยาของเขาจึงตั้งครรภ์มาแล้วสามครั้ง แท้งไปสามครั้ง นี่มันจะทำให้ตระกูลขาดสะบั้นเลยนะ เฮ้พวกเธอที่ชอบพูดจา ถ้ายังกล้าสาปแช่งตระกูลเจ้าอีก ฉันจะทำให้พวกเธอไม่มีลูกก่อน เจ้าหมิงคนนี้เหมือนพ่อของเขาเลย ไม่มีใครตายดีเลย เจ้านาย ช่วงนี้พวกเราใช้เงินจำนวนมากจ้างผู้เชี่ยวชาญการจับปลา ตายกันต่อเนื่องที่ทะเลสาบเหชู ตอนมาที่นี่ไม่ใช่บอกว่าจับปลาฉลามได้เหรอ ทำไมตอนนี้ถึงจับ ราชาปลาทองเท้ายังจับไม่ได้เลย เจ้าหมิงจับปลาตัวใหญ่ได้ จริงๆแล้วเห็นชัดเจน แน่นอน ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง เจ้าหมิงคนนี้กล้าหาญมาก บรรพบุรุษของเขาสามชั่วอายุคนเป็นชาวประมง เขาใช้ฉมวก ฉับ ก็จับปลาตัวใหญ่หนักหลายสิบกิโลกรัมได้ ไปเถอะตามฉันไปพบเขา พระเจ้านี่เป็นการตั้งครรภ์ครั้งที่สี่ของฉันแล้ว ขอให้ช่วยปกป้องฉันด้วย เด็กคนนี้ ภรรยาฉันกลับมาแล้ว ว้าวเจ้าหมิง คุณตกปลาได้หนักขนาดไหนนะ ไม่หนักมากแค่ประมาณสามสิบกิโลรอขายพรุ่งนี้พอดีจะได้ซื้อเตียงเด็กอี้จือฮวาลูกชายเอ๋ย ลูกเอ๋ยแม่ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้อ้าอ้าปลาเหล่านี้มาจากไหนลุงหลีข้างบ้านบอกว่าคุณไปตกปลาที่ทะเลสาบเหชูที่นั่นมีราชาปลาทองเท้าบอกว่าอี้จือฮวาคุณไปไม่ได้หรอกคุณอย่าตื่นเต้นเกินไปเลยอี้จือฮวาฉันเคยบอกคุณไหมในทะเลสาบเหวชุยมีราชาปลาทองเท้าคุณไปไม่ได้จริงๆทำไมคุณถึงไม่ฟังเลยที่ไหนมีราชาปลาทองเท้ากันดูสิฉันจับปลาได้ตั้งมากมายก็ไม่มีอะไรนี่ถ้ามีเรื่องก็จะสายแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเด็กหญิงคนนั้นคือถูกราชาปลาทองเท้ากินใช่ไหมฉันบอกคุณไปกี่ครั้งแล้วนั่นเป็นเรื่องที่ชาวบ้านแต่งขึ้นเพื่อหลอกคนภายนอกทำไมคุณยังเชื่ออยู่ล่ะเสี่ยววินแท้งไปสามครั้งกว่าจะตั้งท้องได้ครั้งนี้นี่คือครอบครัวเจ้าเป็นผลจากการจับปลาในรุ่นสู่รุ่นลูกชายฟังแม่สักครั้งเราไม่ไปจับปลาแล้วได้ไหมแม่มาอีกแล้ว อี้จือฮวากำลังพูดใคร อี้จือฮวา อี้จือฮวากำลังพูด เจ้าหมิงน้องชายได้ยินชื่อเสียงมานานพวกคุณคืออี้จือฮวากำลังพูดตาของคุณสองข้างนั้นใช้ไว้ระบายอารมณ์นี่นาอันนี้คือของที่มีชื่อเสียงของเราอี้จือฮวากำลังพูดเจ้านายเจียงจากคลังปลาตระกูลเจียง อี้จือฮวาท่านมาได้อย่างไรอี้จือฮวากำลังพูด ฉันมาที่นี่แน่นอนเพื่อเอาเงินมาให้คุณอี้และเปลี่ยนเปลี่ยนมีเวลาคุยกันไหม แน่นอนมี เชิญในบ้านเจ้านายเจียง บ้านมีความเรียบง่ายนิดหน่อยพวกคุณนั่งตามสบาย เจ้าหมิงพี่ชายฉันได้ยินว่าคุณวันนี้อยู่ที่ทะเลสาบเหชูจับปลาใหญ่กว่าสามสิบกิโลกรัมได้ จริงเหรอใช่ฉันเพิ่งจับขึ้นมาในวันนี้ผมจะให้คุณดูนะ โอ้ย ให้เจ้านายเจียงมองให้ดีจริงๆแล้วเป็นมือจับปลาที่เก่งมากปลาตัวใหญ่มากไม่ต้องพูดถึงคนเดียวสองคนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน ครอบครัวเราทำอาชีพจับปลามาหลายรุ่นพ่อของผมปู่ของผมทั้งสองท่านเป็นมือจับปลาที่เก่งในสิบลิแปดตำบลมาถึงผมแล้วคงไม่สามารถทำให้บรรพบุรุษอับอายได้คุณพูดถูกไหมดีแล้วดูเหมือนว่าผมหาคนถูกแล้ว เจ้านายเจียงมีอะไรให้พูดตรงๆเลยสามารถช่วยได้ผมเจ้าหมิงจะไม่ลังเลพี่น้องอยู่ที่คุณจับปลาในทะเลสาบเหชูซ่อนอยู่มีราชาปลาทองเท้า แค่คุณนำมันขึ้นมาให้ผม เงินหนึ่งพันเหรียญเงินนี้คือของคุณ เป็นยังไงบ้างหนึ่งพันเหรียญเงิน มีเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงเตียงเด็ก บ้านหลังเล็กๆก็สร้างได้ พี่น้องจ้าวหมิง การค้าครั้งนี้ไม่ขาดทุนใช่ไหม เป็นยังไงคิดให้ชัดเจนหรือยัง ถ้าคุณทำมันเคลื่อนไหว ครอบครัวเรานี่คงจะจบสิ้นแล้ว แต่แม่ แต่มันคืออะไรล่ะ ถึงคุณจะไม่คิดถึงตัวเอง ก็ต้องคิดถึงเสี่ยวหวินด้วย และลูกในท้องของเธอด้วยนะ คำพูดของแม่หมิงมีเหตุผล ทุกสิ่งมีจิตวิญญาณ ราชาปลาทองเท้านั้นมีจิตใจเหมือนคน ถ้าโกรธขึ้นมาจริงๆจะทำร้ายคนได้ เรื่องนี้มันอันตรายจริงๆ ขอโทษครับเจ้านาย แม่และภรรยาผมก็พูดมีเหตุผล ผมจ้าวหมิงก็ไม่ได้มีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ แค่หวังว่าครอบครัวจะปลอดภัย พี่น้องจ้าวหมิง คุณเห็นลมและฝนมาไปทุกวัน ในหนึ่งเดือนจะหาเงินได้กี่เหรียญกัน เอาเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์นี้ไป คุณสามารถพาพวกเธอสองคนเข้าเมืองได้ ซื้อบ้านหลังเล็ก ใช้ชีวิตอย่างดี เจ้านายเจียง เป็นราชาปลาโชคลาภจะมาหลอกลวงราชาปลาและนำภัยพิบัติมา ได้ยินมาว่าทำให้ราชาปลาทองเคราะห์โกรธโกรธ จะมีภัยใหญ่เกิดขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็ควรหาคนอื่นเถอะ ความร่ำรวยมักมาพร้อมกับความเสี่ยงนะพี่น้อง ไม่คิดให้ดีอีกแล้ว ออกไปเดิน นายออกไป บ้านเราไม่ต้อนรับนาย ฉันเคารพนายที่เป็นผู้ชาย นายคิดให้ดีอีกครั้ง วันนี้ฉันขอตัวก่อน เราคงได้พบกันอีก เจ้านายหมา ฉันให้เรียกนาย จะตีนาย ยังกล้าปฏิเสธฉันอยู่เหรอ เชื่อไหมว่าฉันจะฆ่าทั้งครอบครัวนาย เรียก อ้าวเจ้านาย ฉันเก็บอารมณ์ไว้แบบนี้ กลับทำให้เกิดแผนขึ้นมา ไอ้หนุ่มนี่ภรรยาของเขาไม่ท้องเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า นายเป็นคนมีความสามารถจริงๆ คุณหมอลี่ อ๋อเป็นคุณเจ้านี่เอง ฉันมานำยาให้เสี่ยวหวิน อ๋อภรรยานายใกล้คลอดแล้วใช่ไหม ใช่แล้วอีกไม่กี่วัน ครั้งนี้ต้องขอบคุณคุณหมอลี่จริงๆ ถึงตอนนั้นเด็กเกิดแล้ว ต้องมางานเลี้ยงฉลองนะ ดี นี่คือยาให้เสี่ยวหวิน ยังเหมือนเดิม ภรรยามา อย่าเพิ่งต้มเสร็จดื่มตอนร้อนๆ เจ็ดเดือนแล้ว ทำไมยานี่ถึงขมขนาดนี้ เพื่อเด็กดื่มอีกสักสองสามครั้งก็พอ อืม อืม อึกอักอัก เมียจ๋าเธอเป็นอะไร เมียจ๋าฉันจะไปหาหมอให้เธอ หมอลีหมอลี ช่วยด้วยหมอลี หมอลีเปิดประตูหน่อยหมอลี ช่วยด้วยหมอลี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสี่ยวเจ้า กลางดึกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเมียฉันกินยาเสร็จแล้วก็อาเจียนเป็นเลือดทันที นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันขอเธอเถอะ ช่วยเมียฉันด้วยเถอะ เธอไปดูเธอหน่อย ฉันขอร้องเธอเถอะ รีบลุกขึ้นมาไปไป หมอลีเมียฉันเป็นยังไงบ้าง ชีพจรนี้อ่อนแอและยุ่งเหยิง เด็กคนนี้น่าจะไม่รอดแล้ว โอ้ยหลานของฉัน บ้านเจ้านี่เราทำบาปอะไรกัน หมอลีฉันขอร้องเธอเถอะ ไม่ว่าจะยังไง ต้องช่วยเด็กคนนี้ให้ได้ เสี่ยวเจ้าลุกขึ้นมาก่อน เธอลองคิดให้ดีๆ เธอวันนี้เคยกินอะไรพิเศษบ้างไหม นอกจากซุปปลาใบนั้น ซุปปลา วันนี้ฉันตกปลาได้ตัวใหญ่ ฉันตั้งใจต้มซุปหัวปลาให้เธอเพื่อบำรุงร่างกาย ตกที่ไหน ทะเลสาบเหฉุ อุ้ยเจ้าหมิง คุณให้ฉันพูดอะไรดีล่ะ ทะเลสาบเหวฉุยเป็นที่ไหน ปลาในทะเลสาบนั้นกินได้ไหม หรือว่าโดนคำสาปจากราชาปลาเข้าแล้ว ทะเลสาบเหวฉุยมีหมอกหนาตลอดปี น้ำมีสารพิษแฝงอยู่ ปลาในทะเลสาบนั้นมีพิษตามธรรมชาติ คนทั่วไปกินไปก็ไม่มีปัญหา แต่ผู้หญิงตั้งครรภ์ร่างกายอ่อนแอนะ ถ้าเธอกินเข้าไปก็จะโดนพิษทันที แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้เรื่องมันถึงขั้นนี้แล้ว มีทางเดียวเท่านั้น